74 wins and 32 losses, 70% win rate. Representing Thailand, Panrit.
กฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับมุมน้ำเงิน พันฤทธิ์ ลูกเจ้าแม่สายวารีซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์กฤษณะสูงกว่าเยอะเลยกฤษณะเตะซ้าย
ดีได้นะเจ็บมัดเลยบัว ดีนะ อย่างนั้นดีเลยนะ ดีได้
นี่หมัดขวากฤษณะครับ หมัดซ้ายพันฤทธิ์จะเข้าไหม เอาแทงคนละที แทงซ้ายกันคนละที พันฤทธิ์ช่วงไหล่หนากว่า นี่ครับ ไปติดเข่ากฤษณะ ตีครับหมัดซ้ายคอของพันฤทธิ์ แข้งซ้ายสูงของพันฤทธิ์ เอาพันฤทธิ์รับหมัด ซ้าย โอ้ยโดนหักศอกครับแม่เอาละครับตีเล่นเข่า เล่นเข่าเล่นท้องกฤษณะ ตีเข่า ครับ เตะล่างเลยพันฤทธิ์ โอ้ย แข้งขวาแข้งซ้ายของกฤษณะ
นี่มันเร็ว
โอ้ย วางแข้งขวากฤษณะ โอ้ยนี่ครับ พันฤทธิ์ตัดลำตัวลูกนี้ลายเรื่องอยู่ โอ้ยครับหมัดซ้ายพันฤทธิ์ นี่เตะครับ
การดีๆ
ฤทธิ์ตีไว้หมดยกครับ
โค้ชนายว่ะ
ยกสามครับ เรายกสองยกสอง กฤษณะแข้งซ้ายเอาพันฤทธิ์แข้งซ้ายเหมือนกัน
เบียดมา
เอาครับตัดลำตัวครับพันฤทธิ์ โดนเข่าไปเข่าสู้กับเขาครับพันฤทธิ์
เบียดไปเบียดไปตี
นี่กฤษณะเข่านี่กฤษณะขย่มตีเข่า
เบียดเลยฮัทเบียดเลยฮัทเบียดเลย
การดี
เบียดมาเบียดมาเบียดมา
ซ้าย
เดินเบียดไปเดินเบียด
โอ้ยหมัดซ้ายครับโอ้ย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 ขาปัดหรือเปล่ากฤษณะ โดนหมัดซ้ายไปเมื่อกี้
เบียดมาเบียดมาเบียดมา
เดินไป
โอ้ยแอนแอนหรือเปล่า
มาเด็กมาลิศมา
มือขวาลูกลงมือขวาลูกลง
นี่เตะหลุดครับ
เบียดมาเบียดมา
เดินดิเดินดิ
ไอ้ครับลำตัวพันฤทธิ์ หมัดขวาครับโอ้ยลำตัวครับ โดนท้องครับกฤษณะ
เดินเดินเดิน
กฤษณะโดนท้องไป
ไปนะ
โอ้ยพันฤทธิ์ตัดลำตัวเอาโดนเหมือนกันครับพันฤทธิ์
เบียดมาเบียดมา
ไปไป
นี่ครับกฤษณะตีเข่า
ตอนออกไป
บิดไปบิดมากรรมการแยก
เบียดมาเบียดมาเบียดมา
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเลย เบียดเลยเบียดเลย
มาต้อง
ให้กฤษณะเดินครับ
การดี
กฤษณะตีขวาพันฤทธิ์โดนครับรีบกอดไว้
ๆตี
เฮ้ย
ติดเลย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 
ตีไว้พันฤทธิ์โดนเตะครับ พันฤทธิ์โดนเตะลำตัวโอ้ยมุดเข้าไปโดนเตะลำตัวอีก
ยกไปยกไปหน้าไว้ดิยกล็อกไว้ดิ
พันฤทธิ์เตะซ้ายบ้าง
ไปหน้า
ถีบไว้
ยกตั้งไว้
เบียดมาเบียดมาเบียดมา
มาลิศการจะต้อง
โอ้ยหมัดขวาหมัดขวาพันฤทธิ์เข้าอยู่
ยกไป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 
ตีไว้ดิ ยกมาไว้ดิ
การจะตก
ตายตายตาย
มาลิศการจะตก
แข้งซ้ายพันฤทธิ์
ทีบนำดิ
กฤษณะหาช่องอยู่
เดินดิเดินดิติดยกไว้ เดินติดดิเดินติดดิ เดินดีๆเดินดีๆ
เบียดมาเบียด
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเลยเบียดไป
เตะแล้วไม่ออกหมัด
ยกไป
30 seconds left in the second round.
ยกขาหน้าไปดิ ยกขาหน้าไปดิ ยกไป ตี
ยกไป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 
ตี
จะตกมาเล็ก
โอ้ยโอ้ยบวกขวาเอาครับโอ้ย หมัด ชนะขาปัดไปเล็กน้อยครับ บวกหมัดกับพันฤทธิ์ โอ้ย
ดี
ยกสุดท้ายครับ
เบียดเลยเบียดเลยเบียดเลย
สุดท้ายครับยกสาม
เบียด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 
เดิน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 
ยกไปยกไป
เตะขวา
ออกคนออกคน
เดินมาเตะแข้งขวา
ซ้ายดิซ้ายดิซ้ายดิ
ซ้าย
ซ้ายดิซ้ายดิซ้ายดิตีซ้ายดิ
โอ้
ไปนะ
รอบวกหมัดขวาอีก รัดในครับ พันฤทธิ์ เข่า
เดินดิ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 
ขยันยกเลย
เดินดิเดินดิเดินดิซ้ายดิ ยกซ้ายดิ ยกเข้าไป
โอ้ยหมัดซ้ายพันฤทธิ์
เดินเดินเดินดิ
แฟนบอกให้เดินนะพันฤทธิ์เตะไม่โดน
ซ้าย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 
ออก
ซ้ายยกดิซ้ายยกดิซ้ายยกดิ ล็อก
แข้งขวาพันฤทธิ์มารัดเอว
พัดเดินตีไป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 
เบียดไปเบียดไปเบียดไป
โอ้ยหมัดเข้าไม่เอาศอกครับศอก พันฤทธิ์แตกครับคิ้วซ้ายพันฤทธิ์แตกนะครับ โดนศอกกฤษณะเตะหลุด
เบียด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 
พันฤทธิ์คิ้วซ้ายแตก
ยกดิยกซ้ายดิ
ออกคนออกคนออกคน
ออกจากซ้ายดิ
แข้งขวากฤษณะ พันฤทธิ์รัดเอวไว้ครับ
เดินเดินเดินดิ
เบียดไปออกคนออกคนออกคน
แข้งขวาพันฤทธิ์
ซ้ายซ้ายซ้าย ไปหน้า ไปหน้า
กฤษณะเสียบใน
ออกคนออกคนออกคน
ตีซ้ายดิตีซ้ายนะตีซ้าย
ออกคนออกคนออกคนออก
นี่ครับ
ยกไปยกไป
40 วิครับ
เบียดมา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 ออกคนออกคน
โอ้ย อุ้มเอวเข้าหาเชือกไปเลย
ซ้ายซ้ายดีครับ ยก ซ้ายซ้าย
โดนแข้งซ้าย
ออกคนได้ออกคนยกซ้ายไว้ยกซ้ายไว้
โอ้จะหมดยก 3 แล้ว หมดยกครับ
This match was presented to you by Monster Energy. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' score. All three judges
คะแนนเป็นเอกฉันท์ครับ
in favor of your winner by unanimous decision, Chris